ตู้เซฟผมสามารถพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรือว่าภาษาไทยก็ได้นะแต่ผมพิมพ์ภาษาไทยดีกว่านะครับ ตู้เชฟนะนี่ไปก็จะมีตู้เสื้อผ้าก็จะเป็น skin นี้เลยนะครับเท่ๆปากดำใส่หมวกอย่างนี้เลยนะครับนั้นๆ ไป เราพิมพ์มานะเพื่อเดี๋ยวตู้อาวุธก็จะมีอาวุธให้1ชิ้นก็คืออะไรเนี่ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะไม้เท้านั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่สามารถ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมแล้วบนกระช่อง NANO X2 ครับผมแล้วก็จะพามารีวิวเซิร์ฟ GTA SAN Online บนมือถือเซิร์ฟ MVP 4 King Roleplay นี่และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่จุดเกิดเด็กใหม่ของเขาเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้เลือกโรงเรียนก็วิ่งมาเลือกตรงนี้ผมกด N เลยครับผมไปกดไปเลยครับนี่ก็จะมี กนกประชาชื่นอินทรบูรณพลแล้วก็เทพช่างหน้าแต่ผมจะเลือกเป็นอินทรนะครับน้องๆผมก็เลือกไปเลยนี่ผมก็เลือกมาเป็นทางหน้าของอินทรนี่เข้ามาอันดับแรกแล้วก็จะไปเจอเป็นตู้เซฟผมสามารถพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรือว่าภาษาไทยก็ได้นะแต่ผมพิมพ์ภาษาไทยดีกว่านะครับ ตู้เชฟนะนี่ไปก็จะมีตู้เสื้อผ้าก็จะเป็น skin นี้เลยนะครับเท่ๆปากดำใส่หมวกอย่างนี้เลยนะครับนั้นๆ ไป เราพิมพ์มานะเพื่อเดี๋ยวตู้อาวุธก็จะมีอาวุธให้1ชิ้นก็คืออะไรเนี่ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะไม้เท้านั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่สามารถวิ่งฟันเหมือนคาตานะเลยนะแต่ damage มันจะเบากว่าคาตานะเยอะนะเป็นอาวุธค่อนข้างแรงกันเลยนะคาตานะ3 4 4ทีตายหมดแล้วเราก็กดตรงนี้ก็ออกมาเลยผมนี่แล้วก็ออกมาดักแรกเราก็จะเจอเป็นอะไรนะกด H เพื่ออ๋อก็จะเป็นกระดาษเรียกรถนั่นเองนะครับนั้นๆมาเดี๋ยวเรามารีวิวเมนูกระเป๋าของเขาดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างผมกดวางไปแล้วครับนี่อะไรก็จะเป็น status ละครก็สามารถดูได้ทางซ้ายมือบนเลยนะครับน้องๆอันที่2ก็จะเป็นกระเป๋าก็จะให้น้ำเปล่าพิซซ่ามือถือนะอย่างละ5ชิ้นนะมือถือ1เครื่องเดียวนะผม อันที่2ก็จะเป็นของ donate ก็จะมีอาวุธ donate รถ donate กาชาปอง VIP ซื้อเงินเขียวอาวุธแฟชั่นแล้วก็ boombox ก็คือลำโพงแล้วก็ท่าทางการจับมือ10 coin นั่นเองนะครับนั้นๆอันนี้ก็จะเป็นระบบ GPS ก็จะบอกสถานที่ต่อไปงานถูกกฎหมายแล้วก็งานผิดกฎหมายนะสถานที่ต่อไปเขาจะบอกว่าร้านอาหารนะขายรถสอบใบขับขี่สถานีตำรวจโรงพยาบาลอู่ซ่อมรถจุดเกิดเด็กใหม่แล้วก็ร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าจุดเปิด story แล้วก็ผับนั่นเองนะครับ อ้าวแล้วกดเข้ามาในนี้ทำไมเนี่ย แล้วก็กดออกเลยผมแล้วก็เข้ามาที่กระเป๋าเหมือนเดิมแล้วก็งานถูกกฎหมายแล้วก็จะงานเก็บหอยฆ่าวัวจุดแล่เนื้อวัวการฆ่าไก่ตกปลาขุดเหมืองเก็บแอปเปิ้ลเก็บส้มแล้วก็งานเก็บมะพร้าวแล้วก็งานอีกมากมายหลายอย่างนะ งานผิดกฎหมายเขาก็จะบอกพวกงานอะไรกัญชาโคเคนจกปูนก็มีเพียงเท่านี้ผมแล้วก็จะบอกจุดขายต่างๆผมแล้วก็จุดแลกเงินแดงนะเขาจะบอกหมดทุกอย่างเลยผมนี่ตอนนี้คน on ในเซิร์ฟก็9คนกันเลยทีเดียวค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับน้องๆไปเราไปหางานทำดีกว่าว่าจะมีงานอะไรที่น่าทำและน่าสนใจกันบ้างครับผมไปผมตอนนี้เราก็สั่งที่ทำงานเก็บมะพร้าวเป็นที่เรียบร้อยนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงต้นมะพร้าวแล้วเราก็กด N เพื่อเก็บแล้วผมกด N ไปแล้วครับไปตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บมะพร้าวผมก็จะมีท่าทางในการเก็บก็เต้นประมาณผมก็จะมีทั้งหลอดสีแดงทั้งหลอดสีแดงจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ผมหลอดสีเทาถ้าเต็มเมื่อไหร่ก็คือเสร็จเมื่อนั้นเลยนะครับนอนๆนี่ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จผมไปทำหนึ่งครั้งก็จะได้มะพร้าว1ลูกแล้วก็ได้รับเวลบวก1กันทีเดียวผมทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EXP บวก1นะก็ ไอ้เปอร์เซ็นต์ก็คือ EXP นะครับน้องๆก็จะขึ้นทีละ1%นะครับน้องๆไปแล้วก็ทำไปเลยครับ ชิวชิวแบบตอนนี้เราก็ได้มา2ลูกผมเราสามารถใช้ auto click หรือว่าอะไรที่มันกดอัตโนมัติหรือว่าใช้ยางลบมาวางบนหน้าจอก็สามารถใช้ได้นะผมถ้าเราขี้เกียจกดนะครับ <laughs> ผมแนะนำแนวทางที่ไม่ดีกะหยอกหยอกก็สามารถใช้ได้นะครับเขาไม่ว่านะครับผมไป นำเสร็จเราก็สามารถนำไปขายที่ตลาดได้มะพร้าวนี่จะได้เป็นเงินที่ดีที่สุดน่าจะได้ขายราคาดีกันเลยทีเดียวนะมะพร้าวเนี่ย แต่คราวที่แล้วที่ผมมาทำก็ได้ลูกละ200กันเลยทีเดียวนะผมว่าค่อนข้างราคาดีเลยก็สามารถขายเงินใน COC ได้แบบนี้ระบบทำงานเก็บมะพร้าวก็มีคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานอะไรเนี่ยเก็บหอยเป็นที่เรียบร้อยตรงนี้แล้วเราก็วิ่งมาตรงหอยเลยผมแล้วเราก็กด M มาเก็บอะไรผมกด M ไปแล้วครับไป อ้าวมาเก็บไม่ได้ตรงเนี้ยตรงนี้น่าจะเป็นคนเก็บกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เราก็มาเก็บตรงนี้แทนแล้วกันนี่ตรงนั้นมีคนเก็บแล้วนะ ตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บหอยอยู่ก็จะมีท่าทางในการเก็บก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอเก็บอาวุธก่อนนะก็คลิกตรงรูปมันนะก็จะเก็บอาวุธนะนี่ก็จะมีท่าทางในการก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมไปแล้วก็สามารถทำได้เรื่อยๆก็สามารถใช้ auto click ได้แล้วครับนั้นๆ <laughs> แต่ถ้าตอนต้องถามแอดมินก่อนนะว่าใช้ได้หรือเปล่าถ้าใช้ไม่ได้ก็อย่าใช้นะครับ เพื่อป้องกันการโดนแบนนะครับนั้นๆไป แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปขายที่ตลาดตอนท้ายคลิปทีเดียวนะครับ อาวุธเซิร์ฟนี้ donate ค่อนข้างถูกกว่าเดิมคาตานะ300 บาท4ทีตายนะผมโคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะ คน on ไม่ตกผมคน on 9บวกตลอดเลยตอนนี้ <laughs> ไม่ตกเลยคนเล่นค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับไป แล้วก็ทำไปครับ ไประบบทำงานเก็บหอยก็มีคร่าวๆก็ประมาณนะครับผมเราไปเจอกันที่สถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับโอเคครับผมมาตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานเก็บส้มเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงต้นส้มแล้วเราก็กด M มาเก็บส้มมาผมกด M ไปเลยครับไป ก็จะมีท่าทางในการเก็บส้มก็ประมาณนะเหมือนเราโหนบนต้นไม้ผมนี่แล้วเราก็จะได้รับส้มมานะตอนนี้มันก็แบบเปอร์เซ็นต์ขึ้นแบบไวมากผมหลอดสีเทาก็ขึ้นค่อนข้างไวนะครับมา ดูกันนี่ทำหนึ่งครั้งเราก็จะได้ EP บวก1แล้วก็ได้รับส้มมาบวก1ครับผมนี่โอ้โหโคตรไวดูเลย หลอดสีเทาขึ้นโคตรไวอ่ะโคตรสวยอ่ะผมชอบนะ ตรงนี้ก็จะเอ้ยตรงนี้คือบ้านอะไรเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าท่านผู้ชมคืออะไรวะน่ะ บ้านอะไรเอ่ย บ้านอะไรเอ่ยได้บ้านอะไรเอ่ยอ่ะ ไป อ๋อบ้านแก๊ง AIV นะผมเข้าไปดูดีกว่าว่าข้างในจะสวยปะ เฮ้ยข้างในโคตรสวยดูดิเฮ้ยโคตรสวยอ่ะ เย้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 บ้านแก๊งอะไรวะเนี่ยโคตรเอาข้างในเขามีอะไรบ้างวะ เฮ้ยมีชั้น2ด้วย แล้วเข้ามาเราจะโดนตีนไหมวะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเอาโคตรตึงโคตรก๊อตมีที่นอนด้วยอ่ะ แต่มีตู้เซฟหรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้เราออกดีกว่าเดี๋ยวเจ้าของบ้านไม่เห็นเราจะโดนไล่กระทืบนะครับนอนๆไปดีกว่าไป อย่าเอาลงทางไหนอ่ะ ฮัลโหลลงทางไหนอ่ะ ทางไหนเนี่ย เอาชิบหายแล้วหลงท่านผู้ชม ลงทางไหนเอ่ยเอ้าหลงจริง เอ้าเฮ้ยลงทางไหนวะ เลี้ยวซ้ายเหรออ๋อนี่ไงโอ้ย นึกว่าจะหลงแล้ว ตืดตืดเอ้ยตืดเอา ออกไม่ได้อ๋อกระจกใส แล้วก็ต้องวิ่งออกให้ตรงจากประตูเดินชมไปเฮ้ย บ้านแกงใครไม่รู้เนี่ยเอ้ยออกก่อนแล้วกันไป นี่ครับผมเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับนี่ครับผมมาตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานขุดเหมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็วิ่งเข้ามาตรงเหมืองที่มันเป็น4ก้อนนี้นะแล้วเราก็กด Import to Pin ไปเลยผมกด N ไปเลยครับไป ก็จะมีท่าทางในการทุบก็ประมาณนี้เราก็จะถือค้อนเราก็จะมีท่าทางในการทุบหินก็ประมาณเลยง่ายๆชิวๆเลยผมเราสามารถใช้ auto click ช่วยทำได้อีกแล้วนั้นๆสบายๆเลยอ่ะสามารถฟาร์มเงินขายได้แบบชิวๆเลยตอนนี้เราก็ EXP 9 แล้วผมถ้าจะครบ100ก็น่าจะเปลี่ยนไปเป็นเวล2หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม ผมก็มาทำพร้อมท่านผู้ชมเลยเนี่ยตอนนี้เราได้เป็นแร่หินเกลือมาบวก1ท่านผู้ชมไป นี่แล้วก็ได้แร่เฮมาไทแร่เฮมาไทนี่ถ้าผมจำไม่ผิดก็สามารถเอาไป craft อาวุธก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าต้องไป craft ตรงไหนอ่ะ คนไม่รู้ยังไม่ผิดใช่ไหมล่ะ ไปเราก็ทำไป ดื้อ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 เดี๋ยวเราให้ได้สัก4อันนะ แล้วเราค่อยไปรีวิวสถานที่เราไปกันต่อเลยละกัน ไป นี่ผมตอนนี้เราก็ได้แร่หินถ่านมาบวก1แร่หินเกลือบวก1แล้วก็ได้แร่เฮมาไทมา2นะผู้ชมแร่เฮมาไทค่อนข้างออกง่ายพอสมควรผมไปแล้วเราไปรีวิวสถานที่ทั่วไปของเขาดีกว่าว่าจะมีสถานที่ทั่วไปอะไรกันบ้างครับผมไปถึงตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งเข้ามาตรงร้านแรกก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านั่นเองนี่แล้วเราก็ทับ buy ได้ผมเห็นเป็นแบบพวกเสื้อผ้าเต็มน่าจะร้านขายเสื้อผ้าหรือมั้งท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อ๋อเป็นร้านขายหมวกกันน็อกจะมีหมวกกันน็อกสีแดงสีม่วงสีน้ำเงินนะแต่ผมซื้อสีม่วงมาดีกว่าแล้วเราใส่ท่านผู้ชมดูด้วยกดไปเข้าไปที่กระเป๋าแล้วก็ หมวกกันน็อกจะอยู่ด้านล่างนะครับนี่ไงใส่ไปเลยครับนี่สีม่วงอย่างนี้เลยเท่ๆอย่างนี้เลยนี่ก็จะเป็นร้านขายแร่นะเรามีแร่อยู่เราขายเลยเรามีแร่เฮมาไทอยู่2อันอ่ะ อุ้ยราคา40 บาทค่อนข้างดีนะแร่หินเกลือเรามีอยู่1 50 บาทแล้วก็แร่อะไรหินถ่าน60 บาทนะฮะ ร้านที่2ก็จะเป็นร้านขายหอยนะเราไปทำมาแล้วก็ขายไปผมนี่สี่ฝาได้มา140 บาทนะอันนี้ก็จะเป็นร้านขายปลาทะเลนั่นเองนะผู้ชมที่ ร้านที่2ก็จะเป็นร้านขายแอปเปิลนะเรา EP หน้าเราทำแอปเปิลนะอันนี้เราวันนี้เราเป็นรีวิว EP ที่1นะครับ นี่ก็จะเป็นร้านขายส้มนะลูกละ45 บาทเรามี2ลูกได้90 บาทนู่นนะ นี่ก็จะเป็นร้านขายมะพร้าวนี่มะพร้าวลูกละ200อย่างที่ผมบอกจริงนะท่านผู้ชม4ลูก800 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นร้านขายไม้นะ นี่ก็จะเป็นร้านขายเนื้อไก่เนื้อวัวนี่ก็มีของขายต่างๆก็มีแค่นี้นะครับน้องๆนี่ก็จะเป็นร้านค้าปกตินะไว้แบบซื้อแบบพวกพิซซ่าอาหารต่างๆนะแต่เราไม่ดูให้ดูนะเฮ้ยอะไรอะตลาดกลางเซิร์ฟเวอร์เฮ้ยโคตรสวยอะท่านผู้ชมไปดูด้วยไป เฮ้ยเยสเยสโคตรเอาโคตรสวยท่านผู้ชมดูดิมีไฟหมุนรอบด้วยเห็นปะทำได้ไงวะเนี่ยโคตรโก้อะ เซิร์ฟแนว4 King หรือ roleplay นี่อ่ะนี่ก็ roleplay นะครับน้องๆไปตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะท่านผู้ชมนี่อุ้ยโรงพยาบาลเขาแต่งแบบได้สวยอยู่นะ สวยเอาเรื่องอยู่นะอันนี้คืออะไรเนี่ยสีส้มลายๆเนี่ยไป หน้าอันดับแรกเราก็จะเป็นกระดาษเรียกรถหน้าโรงพยาบาลก็คือจะมีที่เรียกรถนะท่านผู้ชม นี่ก็น่าจะเป็นร้านค้านะครับผมแล้วก็ที่เบิกรถแก๊งของหมอนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูโรงพยาบาลดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างผมกดว่ากดเทปเข้าไปเลยผม นี่ผมในโรงพยาบาลก็จะมีอะไรเนี่ยอ๋อกด F เพื่อนอนเตียงนะผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนอนเตียงนะครับน้องๆนี่ก็นอนเรียงกันเตียงแต่ไม่มีเตียงให้นอนนะผมแต่ข้างในเข้ามาเราก็จะวิ่งเข้ามานี่แล้วซ้ายเราก็จะเจอเป็นตู้เซฟของหมอหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ดีกว่าไม่ใช่เซิร์ฟผมนะ <laughs> ผมนึกว่าจะเหมือนเซิร์ฟผมโอ้อะไรวะ นี่ผมระบบนอนเตียงก็มีคร่าวๆก็ประมาณนี้แต่เรานอนให้ดูวะนอนได้หรือเปล่าเลือดเราเต็มอ่ะ โอ้เลือดเต็มเราก็สามารถนอนได้นะผมนี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการนอนเตียงอยู่นะครับท่านผู้ชมดูดิเดี๋ยวมาดูกันว่านอนเตียงจะเสียกี่บาทนะครับ ผมว่าน่าจะ1,000อะหรือเปล่าไม่แน่ก็นอนฟรีนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ดื้อตอนนี้ตำรวจในเซิร์ฟ on กี่คนวะน่ะ2คนนะท่านผู้ชมสามารถจกปูนได้เลยนะนี่ผมก็คนแรกนะสีเขียว นี่ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการนอนเตียงนะก็ใกล้จะนอนเสร็จแล้วท่านผู้ชมรอ ถ้าเรานอนเสร็จมันก็จะมีขึ้นปุ่มมาให้เรากดนะปุ่มแบบปุ่มเดินปกติ แต่ตอนนี้เรานอนยังไม่เสร็จไงครับ แล้วก็นอนรอต่อไปนะฮะ เนี่ยข้างหน้าไงข้างหน้าซ้ายมือเราก็คือเป็นตู้เซฟคุณหมอนะผู้ชม คุณอยู่ระหว่างการนอนเตียงมานอนเตียงนั้นนะผู้ชม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยลาไปก่อนสวัสดีครับขอลาไปตอนนอนเตียงเลยผู้ชมดูทางข้างๆน่าจะบั๊กแล้วแต่ผู้ชมน่ามันออกมาได้น่าจะบั๊กแล้วแหละ <laughs> ไปเราไว้เจอกัน EP 2ครับผมตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับไป